เด็กกินวิตามินอะไรถึงจะเจริญอาหาร JaJah Pharma Talk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ปัญหาคลาสสิกของพ่อแม่เลยนะคะ ก็คือปัญหาที่เด็กกินยาก แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยฉันต้องสรรหาอะไรมาให้ลูกทำถึงจะกินง่ายสักทีอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆเราแค่เดินเข้าไปในร้านขายยานะคะ หรือว่าเราก็ต้องหาวิตามินอยู่แล้ว หรือเรามีวิตามินอยู่แล้วอะค่ะ เราพลิกดูด้านหลังกล่องได้เลยค่ะว่ามันมีคำว่า lysine หรือเปล่า เพราะตัว lysine ตัวนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวที่ทำให้เด็กอะค่ะ เขาเจริญอาหาร ให้เขากินอาหารตามปกติเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กินวิตามินเข้าไปด้วยในตอนเช้าที่ท้องว่างอะนะคะ วันนั้นนะคะเขาจะรู้สึกอยากอาหารมากเป็นพิเศษ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากซื้อวิตามินอะไร อย่าลืมพลิกดูหลังขวดว่ามันมีคำว่า lysine หรือเปล่านะคะ lysine นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ยี่ห้อไหนแล้วมันมีหรือเราไม่มั่นใจยี่ห้อไหนว่ามันมีหรือเปล่าอะค่ะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาถามหรือว่า Open Chat มาคุยกันได้นะคะ JaJah Pharma Talk อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ